ให้เราเดินไปที่หอนาฬิกาก่อนนะคะ
กงแน่นอน
สลับกันกับหมูสามชั้น อืม
ฮะ
ใช่เสือไหมคะ
ชุดแรกว่าก็ไปแล้ว
ก่อนเลย เท่าไหร่อ่ะ
สิบสี่
สิบสี่หรอ สิบสี่ คะน้ามะนาวเหรอคะ
อร่อยอ่ะแกจะรู้ไหม
เดี๋ยว after แล้วกัน <laughs> after
คุณพี่กระเป๋า
เอาไหนคะ เดี๋ยวเขาให้เราเดินไปที่หอนาฬิกาก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปขึ้นรถ เราไปนั่งรถเหลืองนะคะ เพื่อที่จะต่อไปขึ้นที่จุดเริ่ม เอ้ย
เหนื่อยแล้ว
เชิญค่ะพี่ปู ยังไม่ทันออกเลยเหนื่อยเยอะขนาดนี้
แน่นอน
ไอ้น้องไอ้น้องเนี่ยพี่ ใช่ไหมน้องรู้ทางใช่ไหม
ที่อื่น
อืม
แต่ราคาราคาถูกแล้ว ตอนนี้ถ้าเกิด
แมว อุ้ยน่ารักนะ
ไม่มีใครกินฮะ
เอาเลยค่ะ ลูกจิ๋วจิ๋ว ว่าโดนแมลงแทะไหมคะ
ไม่มีฮะวันนี้มีพ่น
โอ้ยน่ารักเนาะ
ไว้บอกอายุของตัวทุเรียน
ไอ้รุ่นนี้กับรุ่นนี้คนละรุ่นกัน เดี๋ยวมันโตมาจะทักเหมือนกันหมด
อ่า
แต่ว่ามีสีเราจะรู้ละ
ค่ะ อันนี้คืออะไรอะคะ
ตาพวงชมพู
ไปทำอะไรอะคะ ทานทานได้เหรอ
โลหนึ่งสามพันนะ เนี่ยลูกมัน
แต่ตัวจิ๋วยังจิ๋วอยู่ตัวเท่านิ้ว
จิ๋วเล็กๆอ่ะใช่ อันนี้เย็น
นี่ลูกอะไร
แดง
ไข่แดง มันโตเร็วฮะ
ไหนมันคืออะไร
หกเบอร์สอง
ตะขบเบอร์สอง
เนี่ยลูกลูกม่วงๆนี่เก็บได้
มันทานได้เลยเหรอคะ
เด็ดเลยฮะ
กินนานแล้วอ่ะหนูเคยกินตอนเด็กๆ
กินเลย
feel แบบว่าเด็กมาก
จริงเหรอ คือต้องเป็นสีนี้เหรอคะ
ใช่เอาลองลองลองกินดูก่อน อ่ะลองลองกินดูก่อน
ไปเราไปพวง
เปรี้ยวใช่ไหม
อืม
อ่ะทิ้งเลยลูกนั้น ลองคึงฮะคึง
คลึง
คึง นวดให้มันในนั้นเลยช้ำเลยฮะนวดให้ช้ำเลย
เราไม่เคยกินอ่ะสิ
อ่านวดให้ช้ำเลย
มันลืมไปแล้วเด็กมาก
อืม
ฮะ
คนละรสเลยอ่ะรสพนวดแล้วมันจะหวานหวานกลมกล่อม
มันต้องคึงฮะ
มันลึกความเป็นเด็ก
ไปเลยไปเลย
เนี่ยดูสิดูสิดูหน้าตาคนเก็บดูสิดูสิ
เอาเดี๋ยวผมตัดตัดตัวนี้เลยไง
มันไม่คาวค่ะ แล้วก็เนื้อปลามันแน่น
ไม่ข่าว ว่ายทวนน้ำตลอด
อืม
ค่ะเขาบอกรสชาติเหมือนโทโร่เลย เขาไม่ถึงกับมันเนาะ
ต้องไปลองค่ะเย็นนี้
เดี๋ยวเอาไปให้อาหาร
ไม่เบื่อเบื่อระหว่าง
ให้อาหารปลากันนะครับ
โยนไปให้ก็ได้โยนข้างบนเลยข้างบนเลย
อ๋อปลาพวง
นี่ปลาพวง ถ้าเกิดให้อาหารมันก็ไกลมันก็จะหลบ
ฮะเขาก็อยู่นี่
ปีนได้ปีนเลย
อันเนี้ยเหรอคะโอ้โหเยอะมากเลยเฮ้ยมันหล่นเต็มเลยอะค่ะ โอ้ย
ขออนุญาตนะคะ
ต้นชมพู่นี่ดกสุดๆโอ้โห เอาหมอกเต็มเลยอะหมอก โอ้ยแบบทะลุทะลวงมากอะ อืม เขาทำข้าวต้มมาให้ด้วยน่ารัก อันนี้เขาหยกนะคะ ข้างในเขาบอกว่ามันเป็นเผือกผสม สลับกันกับหมูสามชั้น เป็นผักน้ำที่เบตงเลย เอาไปผัดไฟแดง อันนี้เป็นลูกชิ้นแคะนะคะ ต้มจืดลูกชิ้นแคะ อืม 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 เขาสลับกับเผือก อันนี้เผือก อันนี้หมู อืม อืม อร่อยอ่ะ มันเป็นรสชาติที่ไม่เคยกินมาก่อน <laughs> ไม่รู้จะไปเทียบยังไงดี แต่ปกติกินข้าวหยกที่อื่นมันจะเค็มๆอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นพริกน้ำปลา ทริปแคมปิ้ง ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ปลาไกลทิพย์ใช่ค่ะ ไม่เห็นอะไรเลย เหงื่อแตกมาก อืม อุ้ยอุ้ย เอ้าบินไปแล้ว พระอาทิตย์เข้าไปอยู่ในเมฆอีกแล้ว
วิวสวย
เก็บหมดแล้วเสียงนี้
ชอบชอบแต่วิวอย่างเดียว รีวิวก็ลงไปถึงโน่นแล้ว
คะ ใช่เสือไหมคะ ใช่ไหม โอ้ โอ้ยเสือหันทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ นี่ทางนี้
มีโอกาสได้มาอีกแนะนำให้มานอน
ตลกเลย ตลกแล้วตลกแล้ว ร้านเฉาก๊วยต้นตำรับ อืม ร้านนี้กับร้านนู้นร้านเดียวกันไหมคะ ร้านนี้เขาจะนิ่มกว่านะ ร้านนู้นจะเป็นเฉาก๊วยแบบแข็งกว่า อืม
ใช่ไหม
เป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว อ่า ทำไมเมื่อกี้ไม่ขึ้นตรงไม่ขึ้นตรงนู้น ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ค่ะ อันนี้นะคะ เออ เอ๊ะ เข้าไม่ได้ ถึงแล้ว เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย